อยากรู้ว่าน้ำประปาบ้านคุณดีแค่ไหนนะครับก็ต้องรองใส่กะละมังไว้สักคืนหนึ่งนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าไอ้ตกตะกอนอยู่เนี่ยมันคือฝุ่นชัดๆเมื่อคุณรู้ดังนี้แล้วคุณจะไม่กล้าใช้น้ำประปาที่ไม่ผ่านการกรองอีกเลยผมจึงซื้อเครื่องนี้มาครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูแล้วก็ติดตั้งให้ดูด้วยว่าทำยังไงง่ายมากเลย ผมใช้น้ำมาเป็นปีแล้วนะครับเพิ่งมารู้เอาก็ตอนนี้เนื่องจากผมก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้รองน้ำไว้ใช้ถ้าไม่ได้รองน้ำไว้ใช้นี่เราก็ไม่เห็นตะกอนนะครับเพราะว่าเราอาบแล้วก็ปล่อยทิ้งไปจนกระทั่งผมรองน้ำไว้ใช้วันหนึ่งแล้วผมดูว่าตะกอนโอ้โหเพียบเลยผมยังซื้อเครื่องนี้มาครับไว้กรองน้ำจะมีหัวต่อแบบต่างๆนะครับใส่ได้ทุกก๊อกเลยทีนี้ก็มั่นใจได้แล้วครับว่าน้ำที่เราใช้สะอาดไม่มีตะกอนอย่างที่เห็นนี่แน่นอนสนใจสินค้าใน TikTok ก็ปัดไปดูที่โปรไฟล์ได้นะครับหรือว่าถ้าดูใน YouTube ก็ดูที่ description ด้านล่างนี้ได้เลยครับ